จี๋ สุทธิรักษ์ เล่นกับหมีกริซลี่ เหมือนเล่นกับหมาบอกเลยของจริงหรือ เอ ไอ ถึงว่าทำไมหมีไม่ตะบก ทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งร้องฮากันเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดจี๋ สุทธิรักษ์ พระเอกดังได้ลงรูปตอนไปเที่ยวที่ประเทศรัสเซียและ อึ้งจนไม่รู้ว่าจะว่ายังไงคือจีได้ไปเจอกับหมีกริซลี่ตัวเป็นๆ โดยครั้งนี้จะเห็นเลยว่าหมีกริซลี่วิ่งตรงมาหาจีเพื่อเล่นด้วยแบบเป็นกันเองมากๆ ทั้งกระโดดกอดกระโดดฟัด ยืนให้ถ่ายรูปนั่งให้ถ่ายรูปด้วยกัน โดยไม่มีท่าทีว่าจะคุกคามเลยแม้แต่น้อย และจีเองก็ยิ้มเล่นกับหมีอย่างเป็นกันเองเหมือนเล่นกับหมา จนทุกคนต้องร้องว่าเฮ้ยนี่หมีจริงหรือหมีปลอม ในขณะเดียวกันเหล่าเพื่อนดาราก็เข้ามาถามจีกันยกใหญ่ว่านี่คือหมีจริงหรือหมี เอ ไอ ซึ่งทางจีก็มาตอบแล้วว่าหมีกริซลี่ที่เห็นนั้นคือหมีจริงทั้งหมด ยกเว้นรูปที่หมีถือพิซซ่า อันนั้นไม่ใช่ของจริง ส่วนเหตุผลที่หมีไม่กัดนั้นเป็นเพราะหมีที่มีเจ้าของผ่านการฝึกฝนมาแล้ว ที่รัสเซียจะมีนายแบบหมีให้ถ่ายรูปด้วยราคา หนึ่ง ชั่วโมง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท จะมีช่างภาพที่คอยถ่ายรูป คอยดูแลระหว่างที่เราเล่นกับหมีโดยเฉพาะ และจริงๆมีบริการเล่นกับหมีถ่ายรูปกับหมีที่เป็นที่ชื่นชอบในหมู่คนท่องเที่ยวรัสเซียมานานแล้วด้วย